สวัสดีค่ะครูนูมาแล้วนะคะมาเจอกันเช่นทุกๆวันนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันตอน 2 ทุ่มนะคะ <laughs> ไม่มีใครบอกก็ต้องบอกตัวเองค่ะดังนั้นแล้ววันนี้ถ้าเราได้มีโอกาสมาอยู่ในช่องนี้แล้วนะคะหรือว่าใครก็ตามนะคะที่ได้เข้ามาในช่องนี้คุณจะได้รับความรู้ไปแน่นอนค่ะหลายคนวันนี้นะคะ อยากที่จะมีช่องทีวีเป็นของตัวเองนะคะครูนูว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนมีสิทธินะคะที่จะมาเปิดช่องทีวีโดยไม่ต้องใช้ตังค์เลยนะคะฉะนั้นแล้วใช้สิทธิ์ของคุณเดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวคุณนูก็ต้องแชร์ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะเหมือนที่คุณนูบอกทุกวันว่าเวลาที่คุณได้ขึ้นมาเป็นผู้สร้างแล้วนะคะคุณจะต้องแชร์เรื่องราวนี้แบ่งปันออกไปค่ะ เพราะว่ามีคนอีกเยอะแยะนะคะเขายังไม่ได้รู้นะคะว่าจะต้องทำยังไงนะคะเขาอาจจะอยากรู้ในสิ่งที่คุณออกมาแชร์ออกมาส่งต่อนะคะจำเป็นที่สุดเลยนะคะเดี๋ยวคุณนูขอแชร์ก่อนนะคะ แชร์ออกไปนะคะเพื่อที่จะให้คนของเรามาเจอเรานะคะแล้วเราจะได้เจอคนของเรานะคะยุคนี้ออนไลน์คนมันทำกันเยอะมากค่ะ มันเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่เราเองมีส่วนแบบได้ทำให้แบบโลกนี้นะคะสงบสุขนะ <laughs> คุณนูคิดแบบนี้ก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการทำออนไลน์มากเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอแชร์ไปก่อนนะคะอย่าลืมแชร์นะคะใครเข้ามาแล้วก็ช่วยคุณนูแชร์ด้วยนะคะ ยิ่งแชร์นะคะเหมือนกับว่าเราให้ แต่สิ่งดีๆออกไปนะคะคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาแน่นอนค่ะยิ่งการที่คุณออกหน้ากล้องนี่ครูนูว่าเราจะได้รับแต่ความรู้ใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราแน่นอนค่ะ วันนี้หัวจะออกฟูๆหน่อยนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะถ้าวันนี้คุณหลายคนนะคะมีความรู้สึกว่าอยากจะขึ้นมาหน้ากล้องนะแต่ฉันยังไม่มั่นใจเลยฉันยังสวยไม่พอฉันยังเก่งไม่พอนะคะวันนี้ครูนูนะคะจะมาพูดถึงความเก่งค่ะซึ่งใครหลายๆคนวันนี้มีความรู้สึกว่ารอให้ฉันเก่งก่อนเก่งที่สุดก่อนและฉันถึงจะสามารถขึ้นมาสร้างเงินบนออนไลน์นะคะ ครูนูบอกไว้เลยค่ะว่าคุณไม่ เก่งที่สุดนะคะแค่คุณเก่ง คุณก็สามารถขึ้นมาทำเงินอยู่บนออนไลน์ได้แล้วค่ะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะเริ่มสร้างเริ่ม เสพในสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนคุณนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่ยังเสพข้อมูลลบๆนะคะ ข้อมูลลบๆนั้นคืออะไรก็คืออย่างเช่นวันนี้นะคะหลายคนอาจจะเสพข่าวการเมืองนะคะเพราะว่าเวลาหลายคนมักจะ คิดว่าเอ๊ะฉันเสพข่าวการเมืองนี่เหมือนกับว่าฉันสนใจเรื่องบ้านเมืองนะคะอยากจะให้ประเทศเราพัฒนาไปอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเวลาที่เราเสพมันจะมีเรื่องราวหลายอย่างเข้ามาค่ะคุณนูมเป็นคนหนึ่งไม่เสพข่าวแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็บางคนยังเสพละครนะคะ เสพไปก็คุณนูมีความรู้สึกว่าคุณนูไม่เสพนานมากแล้วตั้งแต่ทำงานโรงงานเพราะทำงานเยอะมากค่ะแล้วก็ทำงานอย่างเดียวไม่มีเวลาได้เสพเลยค่ะทำแบบเอาแรงแลกเงินอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ <laughs> เลยไม่มีเวลาที่จะได้เสพละครแล้วก็พอได้มารู้จักโลกออนไลน์เลยทิ้งการเสพละครไปเลยค่ะไม่รู้จักใครดาราก็รู้จักแต่คนเดิมๆนะคะแต่มันไม่สำคัญเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเสพแล้วก็ไม่เห็นทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกเสพไปเพราะว่าความบันเทิงนะคะก็ดีอย่างหนึ่งค่ะหรือวันนี้คุณอาจจะเสพซีรีส์เกาหลีหรืออะไรก็ตามนะคะคุณนูเป็นคนหนึ่งไม่เสพอยู่แล้วค่ะ แต่ทุกวันนี้นะคะเสพแต่โลกโซเชียลเสพแต่สิ่งที่ดีและเป็นบวกเท่านั้นนะคะ เลยทำให้คุณนูรู้สึกว่าฉันเก่งในการเสพเรื่องราวดีๆและมันทำให้ฉันมีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างการออกหน้ากล้องนะสวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากเลยนะคะที่มาทักทายกันนะคะ รักและขอบคุณมากเลยค่ะมาเป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกันนะคะ บางครั้งไม่ได้ทัน ไลฟ์สดของน้องโบ๊ทนะคะคุณนูก็ไปย้อนนะคะเป็นพลังใจให้กันค่ะตอนนี้คนทำเยอะมากๆเลยเราก็เลยบางครั้งมันไม่เห็นกันค่ะแต่ว่าในหัวใจเราเนี่ยเรารู้ว่าใครคอยสนับสนุนเราอยู่เราก็คอยสนับสนุนตลอดเวลานะคะส่งใจไปช่วยเชียร์ช่วยเป็นพลังใจนะคะและเชื่อมั่นว่าทุกคนสำเร็จได้อย่างแน่นอนเพราะทุกคนมุ่งมั่นทำความฝันของตัวเองนะคะ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความรู้สึกว่าทำไมฉันไม่เก่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่เจี๊ยบขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยแชร์แบ่งปันออกไปนะคะรักและขอบคุณโค้ชพี่เจี๊ยบเช่นกันค่ะ พี่เจี๊ยบก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ให้พลังใจครูนูมาตั้งแต่วันแรกนะคะครูนูก็ให้พลังใจพี่เจี๊ยบเช่นกันค่ะเราจะสำเร็จและยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะคะ ใช่ค่ะเพราะว่าคนบางครั้งคนไลฟ์เยอะมากแล้วบางครั้งช่วงเวลานั้นเราอาจจะกำลังเรียนนะคะคุณนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่ช่วงกลางวันนะคะก็จะเรียนในคลิปเรียนในคอร์สออนไลน์นะคะแล้วเวลาคนไลฟ์กลางวันบ้างหรือว่าถ้าหลังจากไลฟ์คุณนูไลฟ์เสร็จคุณนูก็จะไปเรียนต่อค่ะแล้วบางครั้งไม่ได้เห็นว่าใครเด้งขึ้นมาเราก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคะแต่ว่าความจริงใจหรือว่าความที่เรามีพลังใจนะคะเราส่งไปให้กับทุกๆคนค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะวันนี้เรามาเข้าเรื่องเลยนะใช่ค่ะก็ที่เจ็ด love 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 ยิ่งยิ่งเลยยิ่งขึ้นไปทุกๆวันค่ะเราเห็นทางของเราชัดเจนและเรารู้ว่าทุกคนที่คอยส่งพลังใจให้กับเรานั้นนะคะเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ จะขาดไม่ได้เลยจากพลังใจจาก mastermind ทุกคนนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่กล้าฉันไม่เก่งนะก็เลยไม่อยากจะขึ้นมานะคะเราต้องขึ้นมาตั้งแต่วันที่เราไม่เก่งนะคะ เพราะถ้าเรารู้สึกว่าฉันยังไม่เก่งและก็ยังเอาตัวเองยังหมกมุ่นอยู่กับคิดแต่ว่าฉันไม่เก่งฉันไม่เก่งอยู่นั่นแหละรอให้ฉันเก่งที่สุดก่อนนะคะเราก็จะไม่มาเจอพลังใจของเราและเราก็ไม่สามารถจะเห็นคนอื่นว่าอ๋อเขาพัฒนาไปแบบนี้นะเราจะได้พัฒนาบ้างเขาไปแบบนี้แล้วนะเราจะได้พาตัว ก้าวตามเขาไปนะคะ แล้วพอเรารู้สึกว่าเราได้เดินตามคนสำเร็จหรือว่าอะไรเราก็จะมีความรู้สึกเราก็เก่งมาระดับขั้นหนึ่งและมันจะมีคนที่อยู่ข้างหลังเราที่เขายังไม่ได้ขึ้นมาและเขามีความรู้สึกว่าอยากจะหาใครสักคนหนึ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขานะคะเป็นคนที่จะดึงเขาขึ้นมาจากจุดที่เขามีความรู้สึกว่ามันไม่เห็นศักยภาพตัวเองนะคะมันเลยทำให้ครูนูเป็นคนคนนั้นค่ะครูนูไม่เคยรอว่าวันนี้ฉันจะต้องเก่งที่สุดก่อนฉันถึงจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ฉันถึงจะขึ้นมาสร้างเงินบนโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งยุคนี้ออนไลน์นะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่มดขอบคุณมากเลยนะคะส่งพลังใจให้กันโค้ชพี่มดก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่เดินนะแบบตั้งแต่จุดแรกที่เราได้เจอกันใช่ไหมคะเจอกันตั้งแต่สมอง10 ล้านเนาะโค้ชพี่เจี๊ยบแล้วก็โค้ชพี่มดนะคะทุกคนก็เดินตามกันมาเดินไม่ได้เดินตามกันเดินมาคู่เคียงกันเพราะเราจะไม่เดินตามกันนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราก็สำเร็จกันไปถึงระดับขั้นหนึ่งแล้วนะคะทุกคนมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่ละคนแตกต่างกันออกไปค่ะเป้าหมายแต่ละคนนั้นแบบมันจะมีที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะคนเราชอบหรือว่ามีสิ่งที่รู้สึกยึดเหนี่ยวจิตใจของเรามันเป็นเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปความชอบความถนัดนั้นแตกต่างกันนะคะ และแต่ละคนก็ถึงฝั่งฝันของแต่ละคนอย่าลืมนับที่ว่าปลายทางเราอย่าเพิ่งไปมองปลายทางที่ยิ่งใหญ่เรามองว่าระหว่างการเดินทางสั้นๆระหว่างช่วงเวลาที่มันมีถนนการเดินทางใช่ไหมคะดังนั้นเราต้องเก็บทุกความสำเร็จนะคะเราสำเร็จยิ่งใหญ่แน่นอนแต่หลายคนในวันนี้ที่มีความรู้สึกว่าฉันยังไม่เก่งที่สุดเพราะลืมนับความเก่งเล็กๆน้อยๆของตัวเองนะคะอย่างครูนูโค้ชพี่เจี๊ยบนะคะน้องโบ๊ทโค้ชพี่มดทุกคนรู้ว่าวันแรกที่ฉันได้ออกมาไลฟ์นั้นฉันก็เก่งกว่าใครมากมายแล้วอย่างครูนูเองเก่งกว่าทุกคนในหมู่บ้านเลยค่ะเพราะว่าไม่มีใครทำเลยนะคะ <laughs> และทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทำเลยค่ะเราก็มีความรู้สึกว้ายตายแล้วฉันนี่เป็นไอดอลของคนทั้งหมู่บ้านเลยนะคะใครบอกก็บอกตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะโค้ชที่โมที่ช่วยแชร์แบ่งปันนะคะฉะนั้นแล้วหลายคนวันนี้นะคะอยากจะขึ้นมาสร้างเม็ดเงินอยู่บนออนไลน์หรืออยากที่จะมาทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะต่อยอดตัวเองนะคะยุคออนไลน์มันเป็นยุคที่ง่ายสบายๆใช่ไหมคะเราจะต้องคอยพูดคำนี้บ่อยๆนะคะคำว่าง่ายๆสบายๆมันจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรานี่มันลื่นไหลนะคะถึงแม้ว่าเจออุปสรรคหรือว่าเจอเรื่องท้าทายนะคะฉะนั้นหลายคนวันนี้อาจจะกำลังมีความรู้สึกว่าฉันน่ะมีความรู้นิดนึงนะคะแต่ครูนูบอกไว้เลยค่ะ ถ้าคุณอยากที่จะสร้างเม็ดเงินความรู้เล็กน้อยของคุณนั้นนะคะมันจะสามารถช่วยคนที่เขายังไม่รู้เรื่องเดียวกันกับคุณและเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะรู้ในเรื่องนั้นนะคะ ใช่ค่ะไอดอลของหมู่บ้านนะคะคุณเจี๊ยบ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะดังนั้นแล้วครูจะเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นผู้ส่งอิทธิพลในด้านดีของที่นี่นะคะที่บ้านนี่แหละ <laughs> แล้วก็จะแผ่ขยายตัวเองไปไกลอีกนะคะเพราะว่าเรามั่นใจในเป้าหมายของเรานะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะเก่งเนาะยังไม่ได้เข้าหัวข้อเลยค่ะ <laughs> ใช่ค่ะเราคือคนที่เก่งที่สุดนะคะอย่าลืมชื่นชมตัวเองนะเพราะว่าถ้าเราชื่นชมตัวเองนี่นะคะมันจะยิ่งทำให้เราเป็นคนหนึ่งมีพลังอย่างสุดยอดเลยค่ะครูเองเป็นคนหนึ่งนะคะยิ่งเรียนยิ่งรู้ว่าการที่เราชื่นชมตัวของเราเองนี้นะคะมันทำให้พลังของเรามันมีแบบไม่สิ้นสุดเลยค่ะแล้วก็คนที่อยากเก่งนะคะคุณครูบอกว่าเลยสิ่งแรกที่คุณอยากจะเก่งนะคะวันนี้คุณอาจจะเป็นอย่างครูนูเป็นแม่ค้าใช่ไหมคะครูนูอยากจะเก่งในเรื่องออนไลน์ครูนูก็จะต้องไปหาข้อมูลค่ะข้อมูลในเรื่องที่เราสนใจและเรามีความรู้สึกว่าเราจะสามารถเป็นไอดอลให้ใครสักคนหนึ่งหรือว่าเป็นต้นแบบให้ใครสักคนหนึ่งนะคะครูนูชื่นชอบการออกหน้ากล้องและการแบ่งปันเพราะว่าจริงๆแล้วในโลกออฟไลน์นั้นสิ่งที่ครูนูเก่งแต่ยังไม่ได้เก่งเยอะตอนนั้นคือครูนูชอบการถ่ายรูปแล้วก็ชอบการไลฟ์นะคะ มาเมื่อก่อนเล่น Facebook ก็ไลฟ์นะคะแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์แบบเนื้อหาสาระค่ะไลฟ์เรื่องเรื่อยเปื่อยไปนะคะ ใช่ค่ะการลงมือทำทุกวันทำให้เราเติบโตนะคะ และสำคัญที่สุดคือการที่เราหาข้อมูลความรู้ในสิ่งที่เราสนใจและมันรู้สึกว่ามันใช่สำหรับเรานะคะครูนูหาข้อมูลว่าวันนี้นะคะขอบคุณค่ะน้องโบ๊ทเราจะสามารถให้ตัวของเราเองเป็น ได้มากกว่าแม่ค้าตลาดได้ยังไงใช่ไหมคะแม่ค้าตลาดนัดได้ยังไงเพราะก่อนหน้านั้นครูนูเคยเป็นพนักงานโรงงานและได้มาเป็นแม่ค้าตลาดนัดใช่ไหมคะเป็นแม่ค้าตลาดนัดได้ไม่นานก็มาเจออาชีพ การเป็นโค้ชครูออนไลน์ค่ะ และก็ไปเจออาชีพแม่ค้าออนไลน์แต่เราเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ถนัดการขายสินค้าเราก็เลยมีความรู้สึกว่างั้นฉันจะทำอาชีพการเป็นครูออนไลน์ก่อนนะคะ ใช่ค่ะเลิกมีข้ออ้างนะคะน้องโบ๊ทถ้าเราอ้างเราจะไม่ได้ลงมือทำค่ะครูนูเลย search หาก็เลยได้เจอครูเอเจอโค้ชใหม่ก็เลยมีโอกาสได้มานั่งสอนทุกๆคนนะคะจริงๆไม่ใช่การสอนเนาะมาแชร์ประสบการณ์ของเรานะคะให้กับทุกๆคนฟังในทุกๆวันค่ะและครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า ตอนทำใหม่ๆเรารู้สึกเรายังไม่เก่งเรายังไม่มั่นใจเราก็ยังไม่สวยเราก็ยังไม่ดีนะคะแต่เราอยากจะพัฒนาตัวเองเราก็ต้องทำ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 อย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> อันนี้คือข้อ2นะคะข้อ2ก็คือพอคุณหาข้อมูลเสร็จแล้วคุณจะต้องลงมือทำทำทำนะคะทำไปจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าฉันเก่งขึ้นอ๋อฉันเก่งขึ้นได้ในระดับนี้แล้วฉันจะสามารถเก่งได้อีกนะคะเพราะว่าคนเราความเก่งหรือว่าการหาความรู้การเรียนรู้มันจะไม่มีทางสิ้นสุดอย่างแน่นอนค่ะถ้าคุณไม่หยุดนะคะ ครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าฉันจะไม่หยุดแน่นอนเพราะฉันรู้และฉันมั่นใจว่าโลกออนไลน์นั้นมันจะทำให้ฉันเก่งมากๆและเก่งที่สุดนะคะ หลายคนวันนี้รอให้เก่งที่สุดก่อนถ้าคุณรอว่าคุณจะเก่งที่สุดแต่คุณไม่หาข้อมูลคุณไม่ลงมือทำคุณก็คงไม่เก่งขึ้นมาได้แน่นอนใช่ไหมคะการที่เราจะเก่งนั้นเราจะต้องลงมือทำค่ะ การที่มาเป็นครูหรือว่ามาเป็นโค้ชออนไลน์นะคะหรือว่าคุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายสินค้าคุณก็จะต้องลงมือทำให้แบบต่อเนื่องทำซ้ำๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ ถึงแม้วันนี้ยังไม่เก่งมากแต่ว่าถ้าเรายังลงมือทำต่อไปเราก็จะเก่งได้อย่างแน่นอนค่ะและการที่เราเก่งนั้นนะคะ คุณจะสามารถเป็นคนหนึ่งที่นำสิ่งที่คุณเก่งเนี่ยไปเปิดเป็นคอร์สหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่จะสามารถช่วยเหลือผู้คนโดยการที่เก็บเงินเป็นการเหมือนกับว่าถ้ายุคนี้นะคะมันจะมีคอร์สออนไลน์เยอะมากเลยค่ะแม้กระทั่งคอร์สฟรีก็มีนะคะแต่คอร์สฟรีคนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าค่ะ <laughs> ครูนูก็มีคอร์สฟรีนะคะแต่ว่าคนจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะเวลาคนเข้ามาค่ะแต่ว่าเหมือนไม่เรียนอะไรแบบนี้นะคะเหมือนที่อาจารย์บัณฑิตพูดนะคะ ดังนั้นแล้วเวลาที่เราอยากจะสร้างเม็ดเงินจากสิ่งที่เราเก่งนั้นเราจะต้องมีการเก็บเงินค่ะเพราะว่าเวลาที่เก็บเงินนั้นคนจะเห็นคุณค่ากันมากกว่านะคะ คุณหนูก็เองเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรียนคอร์สเสียตังกับโค้ชกับครูนะคะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเวลาที่เราเสียเงินนะเราจะตั้งใจเรียนอย่างมากๆอย่างเวลาบางคนไปเรียนฟรีหน้าเพจนะคะอยากจะเก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็ไปหาข้อมูลเจอโค้ชครูที่ใช่เรียนฟรีแล้วเราก็จะไม่เอามาลงมือทำค่ะดังนั้นแล้วครูนูบอกเลยนะคะว่าทุกคนถ้าอยากจะสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงคุณจะต้องลงเรียนคอร์สค่ะไม่ว่าคุณจะชอบใครคุณชื่นชอบ โค้ชส่วนไหนนะคะเรื่องแบบใดแนวคิดแบบไหนนะคะมันจะมีหลายสาขาอาชีพที่คุณชอบคุณลงเรียนแล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณเรียนคอร์สเสียตังค์นั้นจะทำให้คุณตั้งใจและลงมือทำได้อย่าง แบบ ไปต่ออย่างยอดเยี่ยมไม่มีแบบรู้สึกว่าการเรียนฟรีเรียนเมื่อไหร่ก็ได้แต่การเรียนในคอร์สนั้นนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันมีค่าค่ะ คนส่วนใหญ่จะเห็นแบบนั้นนะคะแต่คนที่เรียนฟรีแล้วเห็นเงินเห็น แบบผลลัพธ์หรือว่าทำนั้นก็เยอะค่ะแต่ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะถ้าคุณลงมือทำแล้วมีความรู้สึกว่าลงมือทำแล้วก็ยังไม่ได้อะไรเลยเพราะบางครั้งคุณก็ยังเรียนฟรีอยู่แล้วคุณก็เลยไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณเรียนฟรีนะคะดังนั้นรีบหาคอร์สเรียนเลยค่ะอยากเรียนกับใครสนใจเรื่องไหนไป search หาได้เยอะแยะมากมายค่ะและถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการเปิดคอร์สออนไลน์หรือว่าการทำธุรกิจจากสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญก็สามารถลงเรียนคอร์สออนไลน์กับครูนูได้นะคะครูนูก็เปิดคอร์สออนไลน์เช่นกันนะคะสามารถทักและสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่2ผ่านไปเนาะอย่าลืมนะคะถ้าคุณอยากจะเก่งที่สุดคุณจะต้องลงมือทำอย่างเดียวเท่านั้นค่ะทุกคนสำเร็จนั้นจะสำเร็จได้โดยการลงมือทำนะคะ แล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะวันนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าฉันมีความรู้สึกว่าฉันยังไม่กล้าที่จะไปสอนใครถึงแม้ว่าฉันเรียนมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะเพราะมีความรู้สึกว่า กลัวคนอื่นว่าเรียนแล้วอ่ะเธอมีผลลัพธ์ได้ขนาดไหนแล้วนะคะหลายคนมักจะคิดแบบนี้ก็เลยมีความรู้สึกกลัวและไม่มั่นใจนะคะว่าฉันไม่กล้าจะไปเปิดคอร์สฉันไม่กล้าที่จะไปสอนใครนะคะครูนูบอกไว้เลยค่ะว่าแค่เราคิดว่าเราอ่ะเก่งกว่ากลุ่มเป้าหมายของเราแค่นิดเดียวนั่นก็สามารถที่จะนำความรู้ความเก่งของเราไปสร้างเป็นเงินได้แล้วค่ะโลกออนไลน์นั้นนะคะมีคนเยอะแยะมากมายค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฟกัสคนที่เขาไม่ได้สนใจเรื่องของเราบางคนเวลาที่เห็นคอร์สออนไลน์แล้วทำไมแพงจังอะไรแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะแต่ถ้าคนที่เขาเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะราคาเท่าไหร่เราก็ลงนะคะเหมือนครูนูเช่นกันค่ะเวลาที่เราเจอสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งคอร์สเรียนถึงแม้มันจะแพงแต่เรามีความรู้สึกว่ามันใช่สำหรับเราเราลงเรียนแล้วมันต้องคุ้มค่าเราก็ลงค่ะ ดังนั้นแล้วคุณอย่าไปคิดนะคะว่าฉันอยากจะไปเปิดคอร์สเรียนอยากจะเปิดในความเก่งของฉันนี่แหละแต่ฉันยังกลัวว่าคนจะบอกว่าเธอ เปิดแพงไปหรือเปล่านะคะถ้าคนที่เขาว่าแพงนั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะไม่ต้องไปสนใจค่ะแค่โฟกัสสำหรับคนที่เขายังไม่รู้และเขาต้องการความรู้จากเราแค่นั้นนะคะ อย่าลืมนะคะและก็คิดแค่ว่าคุณเก่งแค่กว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณไม่ต้องเยอะค่ะแค่สิ่งที่เขาอยากจะรู้ถ้าเขาต้องการเขาก็เข้ามาหาเราเองค่ะ หลายคนวันนี้นะคะทำออนไลน์แล้วมีความรู้สึกว่าท้อบ้างอยากจะถอยบ้างนะคะเพราะว่าทำแล้วเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเปิดคอร์สมาแล้วก็ ยังเฉยยังนิ่งแบบนี้ค่ะเพราะว่าการปฏิเสธนั้นเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยค่ะ ครูนูไปอ่านหนังสือของอาจารย์บัณฑิตมาอาจารย์บัณฑิตว่าขนาดอาจารย์บัณฑิตเองนะคะกว่าที่เขาจะสำเร็จได้ขนาดนี้เขาเจอคำปฏิเสธมาแล้วไม่รู้เท่าไหร่ค่ะแล้ววันนี้ถ้าคุณกำลังเริ่มต้นออนไลน์คุณเจอคำปฏิเสธมาแค่ไม่กี่คำ คุณจะท้อจะถอยแล้วเหรอคะครูนูเองเป็นคนหนึ่งค่ะลุยต่อไปค่ะเพราะมีความรู้สึกว่าการที่ครูนูขึ้นมาอยู่หน้ากล้องทุกๆวันนี้มันทำให้ครูนูเก่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ เก่งในระดับไหนเราไม่รู้แหละแต่เรามั่นใจว่าเราเก่งขึ้นเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบใครว่าเอ้าเขาเก่งไปขนาดนั้นแล้วฉันเพิ่งขนาดนี้ไม่ต้องไปสนใจใครค่ะเราแค่ชื่นชมในตัวเราและรู้ว่าเราเก่งได้ในทุกๆวันและเราจะเก่งขึ้นไปกว่านี้อีกมากมายมหาศาลนะคะถ้าเรายังไม่หยุดที่จะเรียนรู้ยังไม่หยุดที่จะลงมือทำนะคะ อย่ารอให้คุณต้องเก่งที่สุดขนาดอาจารย์บัณฑิตหรือว่าโค้ชใหม่เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกนะคะเขาต้องเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ ใช่ไหมทุกคนไม่ว่าเราจะทำอะไร เราต้องโดนปฏิเสธมาอยู่แล้วอย่างเวลาเราสมัครงานใช่ไหมคะ เพราะผมพูดไม่รู้ <laughs> น้องโบ๊ทบอกว่าเพราะผมพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ใช่ค่ะบางครั้งเราพูดไม่รู้เรื่องในส่วนเราเราไปเจอคนที่ไม่ใช่คนของเราไงคะเขาก็เลยไม่รู้เรื่องอย่างบางคนมาฟังครูนูก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจครูนูพูดอะไรอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าเราไม่จริตไม่ตรงกัน อย่างน้องโบ๊ทพูดก็ถูกนะคะครูนูก็เองก็เคยเป็นตอนเรียนจบใหม่ไปสมัครงานก็โดนปฏิเสธค่ะแต่ถ้าวันนี้เราโดนปฏิเสธแล้วเราหยุดเราจะได้ทำงานไหมเหมือนการทำออนไลน์เช่นกันค่ะถ้าวันนี้อย่างครูนูเองเปิดคอร์ส ไม่มีคนลงครูนูหยุดครูนูไม่ทำ ครูนูจะสำเร็จไหมล่ะเนาะ <laughs> อย่างน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทบอกว่าวันนี้ขึ้นมาไลฟ์แล้วใหม่ๆเราไลฟ์ คนไม่มีดูแล้วมีความรู้สึกว่าฉันไลฟ์แล้วไม่มีใครสนใจฉันเลย แล้วก็หยุดไปแล้วจะเก่งไหมอย่างครูนูเองนะคะออกมาไลฟ์ไม่มีคนดูแล้วครูนูบอกวันนี้ฉันไม่มีคนดูงั้นฉันต่อไปวันต่อไปฉันไม่มาดูดิฉันไม่ทำดีกว่าครูนูก็ไม่ได้เก่งขนาดนี้ค่ะดังนั้นและทุกความเก่งของคุณนั้นนะคะมันสำคัญที่คุณจะต้องลงมือทำนะคะและต้องรู้ว่าแค่คุณเก่งขึ้นมาในระดับหนึ่งในแต่ละวันแค่เก่งขั้นวันเล็กๆน้อยๆเราจะต้องเก็บสะสมความเก่งของเราค่ะทุกความเก่งทุกความสำเร็จหรือแม้กระทั่งเงินเล็กๆน้อยๆเราก็ยังเก็บมันก็จะได้เป็นเงินจำนวนแบบมากมายใช่ไหมคะทุกอย่างจะต้องเริ่มจากจุดเล็กๆอยู่แล้วค่ะถ้าเรามองข้ามจุดเล็กๆแล้วอยากจะไปคว้าสิ่งที่ยิ่งใหญ่เลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วนะคะลงมือทำสิ่งแรกคุณจะต้องหาข้อมูล หาข้อมูลเจอว่าคุณอยากจะเก่งเรื่องไหนคุณลงมือทำในเรื่องนั้นซ้ำๆทำต่อไปนะคะและสิ่งที่3นะคะวันนี้คุณเจอ คนปฏิเสธไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามนะคะอย่างน้องโบ๊ททำเพลงหรือว่าทำอะไรอาจจะยังเจอคนที่ปฏิเสธอยู่นะคะเราจงลงมือทำมันต่อไปค่ะไม่ต้องสนใจนะคะหรือว่าถ้าวันนี้อาจจะมีใครที่ยังไม่เห็นด้วยกับความคิดของเรานะคะเราก็อย่าไปโฟกัสค่ะโฟกัสแต่ว่าวันนี้ยังมีคนรอเราอีกเยอะแยะนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าเรากำลังจะไปสู่จุดที่มันสูงสุดไปเจอคนที่เขารอเราอยู่ค่ะดังนั้นครูนูเลยเป็นคนหนึ่งที่ทำไม่หยุดเลยค่ะและมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ว่าทำไม่หยุดแล้วไม่มีเป้าหมายนะคะทำแล้วไม่หยุดเพราะเรามีเป้าหมายถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราหยุดแน่นอนค่ะเราจะไม่มีพลังเราจะหยุดการกระทำของเราก่อนที่จะถึงปลายทางฉะนั้นแล้วนะคะ <laughs> น้องโบ๊ทปฏิเสธได้พอดนตรีครับ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะน้องโบ๊ทนั่นหมายความว่าเป็นบทเรียนเป็นบททดสอบของเรานะคะ <laughs> เราจงมุ่งมั่นทำต่อไปค่ะเราอย่าไปโทษตัวเองอย่าไปโทษเขาเลยค่ะเพราะว่าบางครั้งเราไปเจอคนที่มันไม่มีจริตตรงกันกับเรามีความรู้สึกมีความคิดความฝันไม่ตรงกันกับเราเขาอาจจะมองข้ามนะคะแต่วันนี้ถ้าเรารู้ว่าฉันจะต้องปรับปรุงฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงตรงไหนนะคะสวัสดีค่ะโค้ชวิทย์ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะ ดังนั้นแล้วคุณจะจบแล้วนะคะโค้ชวิทย์สามารถไปย้อนได้นะคะ คุณนูเป็นคนหนึ่งนะคะให้พลังใจกับทุกๆคนค่ะเพราะคุณนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มุ่งมั่นทำความฝันค่ะและคุณนูเชื่อว่า เรามาถึงจุดนี้ได้เราก็เคยผ่านจุดที่อย่างน้องโบ๊ทเพิ่งไลฟ์ไม่กี่วันไลฟ์แล้วไลฟ์ทุกวันนะคะไลฟ์อาจจะยังไม่เก่งหรือว่ายังไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะครูนูบอกว่าอย่าไปโฟกัสจุดนั้นนะคะน้องโบ๊ทต้องบอกตัวเองตลอดว่าคุณน้องโบ๊ทเป็นคนที่เก่งที่สุดนะคะและเราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่เก่งตามที่ใจเราพูดค่ะวันนี้ยังไม่เก่งที่สุดนะคะแต่เราเก่งได้แน่นอนค่ะเราจะสามารถทำให้ตัวของเรานั้นก้าวต่อไปตามคำพูดที่เราพูดไว้นะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชวิทย์สำหรับหัวใจนะคะ ทุกคนจะเก่งได้โดยการที่เราไม่ยอมแบบบางครั้งใจของเรานี่มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่คัดค้านนะคะเราอย่าไปเชื่อฟังเราจงเชื่อฟังในส่วนที่มันเพิ่มพลังและบอกเราตลอดเวลาว่าลุยต่อไปลุยต่อไปนะคะมันจะมีอยู่เสียงหนึ่งนะคะฟังเสียงหัวใจของเรานั้นสำคัญที่สุดเลยค่ะน้องโบ๊ทโค้ชวิทย์นะคะทุกคนสำเร็จยิ่งใหญ่ไปได้แน่นอนวันนี้นะคะคุณแค่เก่งแค่กว่าเป้าหมายของคุณนะคะเก่งกว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณนิดเดียวคุณก็สามารถขึ้นมาทำเงินบนโลกออนไลน์ได้แบบง่ายๆสบายๆเลยนะคะ ทำต่อไปนะคะน้องโบ๊ททำต่อไปนะคะโค้ชวิทย์ครูนูจะทำต่อไปค่ะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะขอเป็นต้นแบบของการลงมือทำแบบไม่หยุดค่ะ เราตั้งเป้าไว้แล้วนะคะถึงแม้วันนี้ยังแค่ถึงกลางทางนะคะหรือว่าเหลืออีกโค้งนิดเดียวจะถึงเราก็ไปต่อค่ะไปต่อมันถึงแน่นอนนะคะอย่าทิ้งความฝันของคุณกอดเป้าหมายคุณไว้แน่นๆนะคะอย่าปล่อยมันไปเด็ดขาดไม่ว่าวันนี้คุณตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉัน เดินไปแล้วมันโหวงเวงมันว่างเปล่าเปล่าเปลี่ยวอะไรแบบนี้เพราะมันมีอยู่แล้วทางของคนสำเร็จถ้าคุณไม่รู้สึกแบบนี้หมายความว่าคุณมาผิดทางค่ะถ้าคุณเดินต่อไปคุณจะรู้ว่ามีคนรอคุณอยู่เยอะแยะเลยนะคะทำต่อไปค่ะน้องโบ๊ทเยี่ยมมากนะคะมีคนรอเราอยู่โค้งหน้าเยอะแยะมากมายค่ะ คนของเราเขารอเราอยู่แน่นอนนะคะขอบคุณทุกพลังใจนะคะวันนี้ครูนูยาวเลยนะคะหัวเราะกับน้องโบ๊ทขอบคุณมากเลยนะคะน้องโบ๊ททำต่อไปค่ะไม่ว่าจะโดนตีไม่ว่าจะโดนปฏิเสธนะคะถ้าเราทำต่อไปเราสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนและเราจะเก่งมากเลยนะคะเราเจอบททดสอบมาเยอะค่ะเพราะถ้าเราไม่เจอบททดสอบแล้วต่อไปวันข้างหน้าเราจะไปเล่าให้ใครฟังได้ว่ากว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ฉันต้องเจออะไรมาบ้างนะคะมันจะสนุกมากเลยค่ะคุณหนูคิดถึงวันนั้นแล้วจะมีความรู้สึกว่าสนุกมากไปเล่าคนอื่นฟังว่ากว่าฉันจะมาถึงจุดนี้ฉันจะต้องเจอคนตีบ้างฉันจะต้องเจอคนปฏิเสธบ้างนะคะเห็นเหมือนน้องโบ๊ทเนาะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยมีแรงมีพลังเหลือเกินนะคะคนที่รอฟังเรื่องเราเรื่องเล่าของเรามีเยอะมากเลยค่ะเดินต่อไปทำต่อไปไปต่อด้านดีเราจะได้ดีแน่นอนนะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูขอบคุณทุกพลังใจนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ ติดตามเพจครูนูนะคะเราจะมาส่งพลังใจมารับพลังมาส่งพลังกันในทุกๆวันนะคะขอเป็นหนึ่งพลังที่จะพาทุกคนเก่งขึ้นทุกๆวันนะคะ จากคนธรรมดาคนหนึ่งคนนี้นะคะช่วยให้ทุกคนสำเร็จไปด้วยกันแน่นอนค่ะขอบคุณมากเลยค่ะมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ รักและขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะรักและขอบคุณโลกออนไลน์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ